สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวไทยขืนในช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะ เร่
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะพบกับเราสองคนในช่องน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะเราจะมา เราจะมาพาไม่ใช่เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดู
มาดูหอเจ้านาง
หอเจ้านางนะคะแต่ละคุ้มนะคะอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ
นางนะคะ
แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ข้างหน้าโรงแรมนะคะ
อุ้ย
ข้างหน้าโรงแรมก่อน ข้างหน้าโรงแรม
ออกข้างโรงแรม
ซึ่งเคยเป็นหอหลวงของเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงนะคะ ที่เราเห็นอยู่กันตอนนี้นะคะนี่คือกำแพง อันนี้คือกำแพงหอหลวงเลยนะคะ น่าจะมีตั้งแต่สมัยเจ้าฟ้าก้อนแก้วอ่ะเนาะเขามาปรับปรุงแต่งใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปรับปรุงแต่งใหม่นะคะ จะอยู
อุ้ยหนาจะหนาลง่
ข้างหน้าวัดเนี่ยวัด
วัดพระเจ้าหลวง
พระเจ้าหลวงเลยนะคะ แล้วก็จะมี
วัดพระวัดหกควง
วัดหัวโขงอะไรแบบนี้นะคะ
ติดวัดพระแก้วอีก
ใช่ติดวัดพระแก้วอีกนะคะ แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นโรงแรมนะคะ โรงแรมไปแล้วเนาะโรงแรมของรัฐบาลใช่ปะ
โรงแรม ค่ะโรงแรมหลวง โฮเทลหลวง
โฮเตลงเนาะโฮเตลงก็คือโรงแรมใหญ่นั่นเองนะคะ
ค่ะ
โรงแรมเมื่อก่อนเขาชื่
ใหญ่ในเมืองเชียงตุง
อนิวนะนิวโรงแรมนั่นน่ะเนาะนิวโฮเตนะคะ
นิวโฮเทล โฮเทล
แต่ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนชื่อกันแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างเราอยู่ตรงข้างหน้านะคะ ข้างหน้าอะไรนะคะ ข้างหน้าของหอเจ้าคุ้มเนาะคือเป็นหอแหละ เป็นคุ้มของเจ้านาง บัวทิพย์หลวงนะคะ ซึ่งเคยเป็นหอมาก่อนนะคะ แต่ปัจจุบันนี้เขาได้ขายไปแล้วนะคะ ตอนนี้กลายเป็นอะไรนะ
กลายเป็นที่เขาแต่งงาน
ที่แต่งงานชื่ออะไรนะ
ค่ะ ซุนดี
ซุนดีนะคะ นี่ซุนดีนะคะ
เรียน
ตอนนี้เขาจัดงานแต่งงานเขาจะจัดตรงนี้เลยนะคะถ้าใครอยากจะแต่งงานนี่มาตรงนี้เลย
แล้วก็ ค่ะเล็กสลองอะไรก็ไล่ค่ะไล่หมด
<laughs> เลี้ยงฉลองเลี้ยงอะไรจะเป็นเหมือนภัตตาคารเนาะ
ค่ะไล่หมด
เป็นภัตตาคารใหญ่ๆนะคะ แต่ปัจจุบันนี้คือมันเป็นโรคโควิด
ค่ะ
-19 นะคะเขาก็เลยปิดไว้
อุ้ย โอ้ยแฮสลงพริกโน
แค่สรุปติดก็เฮ็ดไว้นะ
ประเทศ แฮปปี้ไมเทนะเออ
เฮ็ดไว้นะ ตุดช่วงจุดจีนเป็นคนจีนไงเจ้าของเป็นคนจีนนะ
อ๋อ อ๋อ
เจ้าของเป็นคนจีนนะคะ เจ้าของเขานะคะ ข้างหน้านี้น่าจะใช่ทั้งหมดหรือเปล่าเนี่ยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราขึ้นรูปภาพให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่า สมัยก่อนเนาะสมัยยังเป็นหออยู่อ่ะเป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนมีบ้านเป็นสองสามหลังเนี่ยใหญ่ๆทางนั้นอันนี้เป็นหอเลย
นี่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  นั่นน่ะนี่
ใช่นั่นน่าจะเป็นเหมือนเป็นอะไรนะยังมีอยู่เนาะไอ้ฝั่งตรงข้างหน้าเนี่ยในส่วนนี้นะคะที่เราเห็นอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเอ้ยมาอยู่ตั้งนี้หรอเสียวตูดอะ เดี๋ยวบนอับตูดเบอร์
ก็ว่าใจ มันนิ่งเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่นี่อยู่ที่หอมๆกัน โอเคนะคะ ก็ <laughs> อะไรก็เป็นหอสวนเล้านะคะ เป็นหอเจ้านางโบทิพย์หลวงนะคะ ก็เป็นเจ้านางองค์ที่3ของเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงนั่นเองนะคะ คือมีธิดาโอรสประมาณอยู่5 องค์เนาะ5องค์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีเจ้า มีเจ้าเลยนะ เจ้านางแว่นแก้วนะคะแล้วก็มีเจ้านางสุคันธาแล้วก็เจ้านางแว่นทิพย์นะคะ
โอ้ทำไม
แล้วก็เจ้าฟ้า สิงห์ชัยนะคะ แล้วก็เจ้าฟ้าแก้วมาเมืองนะคะ ก็มี5พระองค์นะคะธิดาโอรสเนาะ ก็จะอยู่ข้างหน้าที่เราเห็นนี้นะคะ แต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้เป็นหอแล้วเนาะ ไปเราจะไปตามหอ
ไปเลย เจ้านาง
<laughs> หอเจ้านางต่อนะคะ ว่ามีทั้งหมดในเชียงตุงนะคะ มีทั้งหมดอยู่ประมาณ 12 คุ้มนะคะ เราก็เลยจะไปตามหาว่าอยู่ที่ไหนบ้าง แต่อันนี้อยู่ใกล้ๆหัวหลวงเราไม่ต้องตามหานะคะ เพราะว่าเราเคยอ่านข้อมูลมาเล็กน้อย เราได้รู้ได้เห็นนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็เลย จะมาประกอบกันนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้รู้ไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะสองคน ใหม่กับน้องหอมหนุ่มไม่เคยรู้มาก่อนว่า ตรงนี้เคยเป็นหอ แล้วก็ตรงนี้เคยเป็นหอแบบนี้เราไม่เคยรู้นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปดูหอแต่ละหอพร้อมกันนะคะ แต่ว่าจะได้สักกี่หอไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะเราก็ได้ข้อมูลมาว่า วัดอินนะคะ วัดอินในวัดอินนะคะ ก็คือข้างหลังวัดอินนี้นะคะ จะเป็นหอเจ้านาง ปทุมมหาเทวีนะคะ ก็เป็นเจ้านาง เป็นราชธิดาของเจ้าฟ้าเมืองสิงห์นะคะ เป็นแม่เจ้านางเมือง เป็นอะไรนะ เป็นแม่เจ้านางเมือง พระมเหสีนะคะ พระมเหสีของเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงนะคะ ก็เป็น คืออยู่ข้างหลังวัดอินนี่เองนะคะ ที่เคยเป็นหอเก่านะคะ แต่ปัจจุบันนี้คือ ไม่ใช่หอแล้วเนาะ ปัจจุบันนี้คือเป็นโรงเรียนไปแล้วนะคะ เหมือนยกให้เป็นโรงเรียนไปเนาะ ก็ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะคะ เจ้านางปทุมมหาเทวีเนี่ยคือเป็นเจ้านางเมืองลาว นะ เป็นเมืองลาวนะคะ ที่มาแบบอะไรนะ เป็นเจ้านางของเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงนะคะ มหาเทวีนั่นเองนะคะ ตอนก็ เมื่อก่อนอาจจะเป็นหอเนาะ แต่ไม่รู้ว่ามีรูปภาพหรือเปล่าเลยค่ะ ข้อมูลมาให้นะคะ ถ้ามีรูปภาพว่าหอเป็นแบบไหนเนาะ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ ว่าลักษณะหอเป็นแบบไหน แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีอะไรแล้ว ก็คืออยู่ข้างหลังวัดอินนั่นเองนะคะ ไปเดี๋ยวใหม่จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปต่อที่ ที่ไหนอะ หอคุ้มอีกคุ้มหนึ่งเนาะหอ ที่เจ้าใจหลวงนะคะยกให้เป็น ถวายเนาะถวายให้เป็นโรงเรียนหรือว่าเป็นวัดอะไรต่างๆนะคะเราไปดูนะคะว่าจะเป็นวัดที่ไหนเราจะไปตามหานะคะแต่ละคุ้มอยู่ตรงไหนบ้างนะคะแต่อาจจะไม่ครบทั้ง12คุ้มนะ ไม่ครบทั้ง12คุ้มเดี๋ยวเราค่อยไปหาข้อมูลเรื่อยๆแล้วก็เอามาบอกให้ท่านผู้ชมได้ดูไปพร้อมกันนะคะไปตอนนี้ก็แดดร้อนมากละ ไปนะคะ อ๋อมหาเทวีรู้สึกว่าจะมี ลูกนะจะมีลูกสองพระองค์เดี๋ยว ข้อมูลคร่าวๆนะคะมีเจ้านางทิพเกสร กับเจ้าฟ้าสิริ สุวรรณราช เจ้าพรหมลืออ๋อเจ้าพรหมลือนั่นเองนะคะ เนาะเจ้าพรหมลือ หายไปไหน โอเคไปเราไปต่อนะคะไปต่อที่อีกคุ้มหนึ่งเจ้านางว่า จะเป็น ยังมีคุ้มอยู่หรือเปล่าหรือว่าไม่มีคุ้มแล้วเนาะเราไปดูกันนะคะ
ไม่มีคุณ นี่มีตัวหนังนี้กันเนี่ย
ไปดูพร้อมๆกันเลยไป
ไปเลย
ที่วัดกองมูคำแล้วนะคะซึ่ง สมัยก่อนนะเคยเป็นหอนะคะแต่ใหม่ก็ไม่ทราบว่าเป็นหอเจ้านางท่านไหนองค์ไหนเนาะใหม่ก็ไม่ทราบนะคะแต่ใหม่รู้ว่าที่นี่เคยเป็นหอเจงงามนั่นเองนะคะหอเจงงามปัจจุบันนี้คือได้เป็นวัดไปแล้วนะคะ วัดกองมูคำนั่นเองนะคะวัดกองมูคำ ซึ่งเห็นข้อมูลคร่าวๆนะคะบอกว่าเจ้าใจหลวงนะคะได้ถวายที่ดินแห่งนี้ให้กับวัดนะคะให้กับวัดแล้วก็ได้สร้างวัดเป็นวัดกอง มูคำนะคะเดี๋ยวใหม่จะพาท่านผู้ชมนะคะไปดูข้างในวัดกันนะคะว่าเป็นลักษณะแบบไหนกันเนาะเพราะว่าเราก็ไม่เคยเข้ามา เจ้าเสียต่อเจ้าเสียต่อก็คือเป็นเจ้าอาวาสที่นี่นะคะ เอ้ยปฏิทินล้านนา อันนี้เป็นวัด กองมูคำนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่กว้าง เหมือนกันนะคะแต่เราไม่เคยเข้ามาที่นี่นะคะ ไม่เคยเข้ามาเลยเคยผ่านมาเฉยๆนะคะแต่ไม่เคยเข้ามาที่สถานที่อย่างนี้เนาะ ก็ลักษณะเป็นบ้านเป็นบ้านไม่ใช่ขออภัยค่ะเป็นวัดนะคะ เป็นวัด ที่ เก่าแก่สมัย เหมือนสมัยเจ้าฟ้าเหมือนกันนะคะ คล้ายๆเป็นลักษณะเป็นวัดไตอะเนาะ เป็นวัดไตอะวัดไตนะคะเขาเขียน ภาษาขืนก็มีภาษาไตก็มีภาษาพม่าก็มีนะคะแต่ดูลักษณะในวัดนะคะก็จะเป็นลักษณะเป็นวัดของไตอะเนาะวัดไตจะกว้างแบบนี้เนาะกว้างมากเลยอะ
เออใจเป็นว่าไต
เป็นวัดไตนะคะ
ก็กล้องม่วงคำกับกล้องม่วงเป็น เป็นภาษาใต้เนี่ย
ภาษาใต้เนี่ยเนาะกองมูข้ามมันเนาะนะคะเราอยู่
เป็นกับไต
ตรงที่พระธาตุเนาะพระธาตุนี่ทำไมมีพระธาตุกี่สูงนั่นน่ะ1
เจดีย์
2 3 4 หา
สองสาม สี่
พาตังหลังค่ะ
สี่ สี่
รู้สึกมีพระธาตุเยอะมากเลยนะคะแต่เราก็ไม่ค่อยรู้ประวัติอะไร
เอออันนี้ก็ห้าไปเป็นไงเนาะ
สักเท่าไหร่นะคะว่าทำไมถึงมีพระธาตุสัก 4-5 สูแบบนี้เนาะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็เราได้ศึกษาข้อมูลมา เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะแต่เรารู้ว่าเราได้ข้อมูลมาจาก ผู้ให้ความรู้ <laughs> เรานะคะก็ที่นี่เคยเป็นหอเหมือนกันหอเจียงงามเนาะ
ค่ะ
ที่เจ้าใจหลวงนะคะเจ้าใจหลวงก็เป็นเจ้าใจองค์สุดท้ายของเชียงตุงที่ปกครองเชียงตุงนะคะก็ได้ถวายให้กับ ได้ถวายที่ดินนี้เนาะแล้วก็ได้มาสร้างวัดกองมูคำที่นี่เองนะคะเราก็ตามหาแต่ละคุ้มแต่ละหอว่ามีตรงไหนบ้างนะคะแต่เขาบอกมาว่ามีทั้ง12นะคะแต่เราก็ยังไปไม่ครบนะคะเหลือหออะไรนะ หอเจ้าใจ
สมบูรณ์
เจ้าใจหลวงที่จำมนนะคะแต่วันนี้คงไปไม่ได้แล้วเนาะก็จะ
ค่ะ
<laughs> เพียงเท่านี้ก็ เราวันหลังนะคะวันหลังเราจะไปนะคะไปจอมมนแล้วก็ไปดูหลายๆที่เนาะหลายๆที่ว่ามีอะไรบ้างนะคะแต่สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วจะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปของเรานะคะก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กด
กระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสองคนนะคะแล้วก็ในช่องน้องหอมหนุ่มด้วยนะคะถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อ
กระดิ่ง ค่ะ
ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะก็อย่าลืมกด แชร์กด Subscribe ให้เยอะๆเนาะ
เออ ค่ะ
<laughs> ไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปหน้าเจอกับสาวไทยขึ้นในคลิปหน้าเลยนะคะบ๊ายบาย
มาใครจะตามเราไปอย่างอะไร
บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ